สวัสดีครับเกิดผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมา cast เกม Roblox Anime Card Clash อีกเช่นเคยครับผมนะ เกมนี้ผมเคยเล่นมาเมื่อสักพักใหญ่เลยผมตั้งแต่เกมนี้เปิดใหม่ๆเลยมั้งครับผมนะ ตอนนี้เกมนี้เป็นเกม anime การ์ดที่โด่งดังที่สุดใน Roblox แล้วผมนะ ตอนแรกเป็น Anime Card Battle ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เกมนี้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแห่งเกม anime การ์ดเลยก็ว่าได้ครับผมนะ ซึ่งถึงผมจะไม่ทำคลิป ผมก็เล่นเกมนี้มาตลอดครับผมนะ เดี๋ยวให้ดูคอลเลกชันการ์ดผมตอนนี้ การ์ดแดงครับผมนะ การ์ดที่สูงสุดผมตอนนี้คือ 15,000 ล้านครับผมนะโคตรโหดเลย แล้วก็มี 1,500 ล้านแล้วก็1,000 ล้านครับผมนะ ผมเล่นมาสักพักใหญ่เหมือนกันครับผมนะ โดยวิธีการได้การ์ดของเกมนี้ก็ผมก็เคยเกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วใช่ไหมว่ามันต่างไปจาก Anime Card Battle ครับผมนะ วันนี้ผมก็เลยว่าจะมาบอกเทคนิคของการหาการ์ด rare ๆครับผมนะ ทุกท่านก็จะมีโอกาสได้การ์ด 15,000 ล้านเหมือนผมครับผมนะ แต่เอาจริงเทคนิคที่ผมจะบอกวันนี้ มันไม่ใช่เทคนิคที่ได้การ์ดใบนี้การ์ดใบนี้แม่งโผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตอนที่ผมเปิดฟาร์มไว้ <laughs> มาจากไหนก็ไม่รู้ครับผมนะก่อนอื่นเลยการหาการ์ดของเกมนี้ก็ มันเอาจริงๆเข้า Tower เล่น Infinite Tower มันก็มีโอกาสได้เหมือนกันแต่โอกาสได้การ์ด rare ค่อนข้างจะน้อยครับผมนะ หลักๆที่เราจะเปิดหาใช้การเปิดหาการ์ดก็คือเราจะใช้ตั๋วพวกนี้ครับผมนะ ตั๋ว Instant Roll นั่นเองครับผมนะ ซึ่งตั๋วพวกนี้ก็ได้จากการไปเล่นด่านเนื้อเรื่องที่เกิดว่าใครยังเคลียร์ไม่หมดก็ไปเก็บกันได้ครับผมนะ ถ้าใครเคลียร์หมดแล้วก็เก็บไม่ได้แล้ว <laughs> ก็สามารถเก็บได้จากพวกด่าน Infinite ครับผมนะ ไปลง Infinite ทั้งแบบ Nightmare แล้วก็ธรรมดาครับผมนะ มันก็จะได้ drop การ์ดพวกนี้เหมือนกัน หรือง่ายๆก็คือถ้าเราอยากจะเปิดการ์ดหายากเราก็ต้องมานั่งฟาร์ม Infinite Tower ซึ่งเอาจริงในส่วนนี้ก็ไม่ต่างจาก Anime Card Battle ที่เราต้องฟาร์ม Infinite Tower เหมือนกันครับผมนะ แต่ว่าวิธีการหาตั๋วนอกจากว่าจะหาจาก Tower ได้แล้ว เราก็ยังหาจาก Exploration ได้ด้วยครับผมนะ ท่านเข้ามาในด่านนี้มันก็จะมีแบบ Easy Medium Hard Extreme ครับผมนะ แนะนำให้อย่าให้ปล่อยว่างเลยครับผมนะ ทุกครั้งที่เวลาท่านสามารถทำได้ท่านรีบเข้ามาทำเลย เพราะว่ามันได้ตั๋ว roll ค่อนข้าง drop ดีมากๆครับผมนะ ดีกว่า Infinite อีกเอาจริงๆ เพียงแต่ว่าข้อเสียคือมันต้องรอเวลาไง ทุกด่านนี่ต้องรอ 6 ชั่วโมงต่อครั้งครับผมนะ แต่เกิดเป็นด่าน Extreme ก็ 12 ชั่วโมง Nightmare ก็ 36 ชั่วโมง มันจะนานขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ามัน drop ดีมาก เฉลี่ยถ้าเกิดว่าท่านทำทุกครั้งวันหนึ่งท่านก็จะได้ drop ประมาณ 2-3 รอบของ Exploration ซึ่งได้เยอะ คือวันหนึ่งท่านสามารถได้ drop จากตรงนี้แล้วก็ไปเปิดเล่นได้เลยครับผมนะโอเค นั่นก็คือวิธีการหาการ์ด Roll Instant ครับผมนะ แต่ว่า เอาการ์ดมาพวกนี้อย่าเพิ่งเปิดนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าท่านได้มาท่านเปิดเลยคือเปลืองมากครับผมนะ เพราะว่าเกมนี้มันจะมีระบบ ที่ Anime Card Battle เรียกว่าฤดูครับผมนะ แต่เกมนี้เรียกว่าพระจันทร์นั่นเอง อย่างตอนนี้มุมขวาล่างผมนี่ก็มีผมนะ Wolf Moon ตอนนี้เป็นพระจันทร์ Wolf ที่มันจะบวก luck บวก 2 ตอนนี้ครับผมนะ ยิ่ง moon สูงเท่าไหร่ยิ่งบวก luck มากขึ้นเท่านั้น Eclipse นี่บวก 13 ครับผมนะ มันมี moon อะไรบ้างเนี่ยให้ดูก็แล้วกัน เพราะว่าใน shop นี้เราสามารถเลือกซื้อ moon ได้เผื่อใครอยากจะไปครับผมนะ มันก็มี Full Moon Harvest Moon Snow Moon Blood Moon Wolf Moon Blue Moon Eclipse แล้วก็ Moon นะครับผมนะ ยิ่ง moon สูงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสได้ luck มากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นแนะนำก่อนที่จะเริ่มเปิดอันนี้แนะนำให้หา moon ดีๆก่อนครับผมนะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในช่วงที่ moon ดีๆ moon มันมีเวลาจำกัดได้ไง ถ้าเราในช่วง moon ดีๆเราก็ยิ่งได้บวก luck มากขึ้นครับผมนะ ทีนี้หา moon ยังไงต่อเราต่อกันไปเลยผมนะ ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะได้ moon ดีๆ หายังไงก็ต้องมาใช้ item นี้ผมนะ Moon Cycle Reroll เมื่อเรากด1ทีมันจะเปลี่ยน moon 1ทีครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ moon ที่ต่ำกว่าปัจจุบันมันก็จะไม่มีผลอะไรครับผมนะ อย่างนี้ผมเปิดสัก 5 อัน ปึ๊บ ยังเป็น Wolf Moon อยู่ ผมจะลองเปิดให้ได้มากกว่า Wolf Moon ดู เปิดได้ Wolf Moon แต่ถ้าเกิด Wolf Moon อยู่แล้วมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรครับผมนะ เพราะว่าผมร้อยมันหมดนี่ก่อนเลยดีกว่าค่อยเปิดเปลืองจริง <laughs> เวเลย โอเคหมดครับผมนะ ผมจะเปิดสัก10อันปึ๊บ ได้ Wolf Moon กลับมาอีกครั้งครับผมนะ เหมือนเดิมเลย <laughs> เนี่ย แล้วท่านก็เปิดจนกว่าจะได้ของดีๆ แนะนำอาจจะไปเข้า Discord เพื่อหาเซิร์ฟเวอร์ที่คนเขาลุมเปิดกันครับผมนะ แนะนำเปิดอย่างต่ำให้ได้สัก Eclipse เพราะว่า Eclipse นี่มีการ์ดที่จำเป็นในการผ่านด่านค่อนข้างเยอะมากครับผมนะ มีการ์ดเทพๆเยอะมาก Eclipse ไม่จำเป็นต้องไปถึง Monarch นะ ถ้าเปิดได้ถึง Eclipse ปุ๊บก็ท่านค่อยมาเริ่มเปิดการ์ดนี้ครับผมนะ แล้ว Moon Cycle Roll นี่หาจากไหนหาได้จาก Raid Boss ครับผมนะท่านสามารถที่จะมาเล่น raid แล้วก็เอาเหรียญที่ได้จากด่าน raid มา craft มา craft เป็น Moon Cycle Reroll ครับผมนะ ดังนั้นท่านก็ต้องมาเล่นด่าน raid นี้ด้วยครับผมนะ ส่วนด่าน raid นี่มันมีเทคนิคอยู่ ถ้าท่านสนใจเดี๋ยวผมจะทำในโอกาสหน้าผมนะ แล้วก็อย่าลืมปั๊มยาให้หมดด้วยผมนะก็จะมียา luck ยา cooldown ยา luck ยาอะไรครับผมนะ แล้วก็ ยา border chance แล้วก็ยา boss chance ครับผมนะ มี4ยาก่อนที่ท่านจะเปิดเปิดยาให้หมดก่อน ถ้าเกิดว่าท่านมียาแดงก็เปิดยาแดงไปก็ได้ แต่นี่ผมสาธิตเฉยๆ ท่านก็เปิดยาพอเปิดครบ 4 ยานี้แล้วท่านก็พร้อมแล้วผมนะแล้วก็เกมนี้มันก็จะมีพวก Artifact Equipment อะไรที่เราสามารถใส่เพื่อเพิ่ม luck ด้วยอะไรแบบนี้ผมนะก่อนที่เราจะเปิดเราจะต้องทำให้ค่า luck เราสูงสุดซะก่อนนะผมนะ ก็อาจจะมาเข้า Trade Shop กับผมนะเพราะ Trade Shop นี้ 3 อันสีรุ้งนี้มันบวกค่า luck เพิ่มอีกครับผมนะ Monarch บวก 5 แล้วก็ DY บวก 3 แล้วก็ Almighty บวก luck 3ครับผมนะ เป็นไปได้ก็จะมาเปิด trait reroll เกมนี้มี trait reroll ครับผมนะ <laughs> เราสามารถมา reroll trait ได้ มาลอง reroll กันสักนิดหนึ่ง หลักๆคือท่านจะเล็ง 3 อันนี้ หรือไม่งั้นก็อย่างน้อยเอา trait Midas ครับผมนะมือเหลือง โอเคผมจะพอก่อน เพราะว่า trait เนี่ยมีบวก luck 1ด้วย แล้วก็ Slayer บวก luck 1ด้วยใช่ หลักๆก็คือถ้าเกิดว่าท่านจะ roll trait เอาให้ได้สัก1ใน 5 อันนี้ผมนะ แล้วก็อาจจะพักก็ได้เพราะว่า trait หาไม่ได้เยอะ จากนั้นก็มาใส่ในตัวละครในทีมเราให้ครบทั้ง 4 ตัวครับผมนะ เพื่อเพิ่มค่า luck ให้ตัวเราเอง อย่างตอนนี้ผมมีอันเนี้ยผมนะ อย่างถ้าเกิดว่าท่านไม่ใส่ พวก ที่มี trait Midas หรืออะไรผมเนี่ย ตอนนี้มาดู trait ที่ผมไม่ใส่ก่อน ตอนนี้ luck ผมอยู่ที่ 34.50 นะผมนะถ้าเกิดว่าผมไม่ใส่ตัวละครที่มี trait แต่ถ้าเกิดว่าผม มาถึงทีมที่ 2 ปุ๊บ luck ผมจะกลายเป็น 47.5 เลยผมนะ ซึ่งมันเพิ่มเยอะมากนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมี trait reroll ก็ไป reroll แล้วก็มาใส่ทีม จะได้ค่า luck เพิ่มอีกครับผมนะ ส่วนอุปกรณ์เพิ่มค่าโชคดีก็จะมา craft ที่นี่ครับผมนะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้การ์ดโหดนิดนึงกว่าจะ craft ได้แต่ละใบ โอเค นั่นคือทั้งหมดของการเพิ่ม luck ก่อนที่เราจะเริ่ม reroll กัน Moon หมดเดี๋ยวผมเปิดอีกรอบหนึ่งก่อน พอจะเปิดสักเล็กน้อย 5 อัน Blood Moon โอเค Blood Moon บวก2ถือว่าโอเคผมนะ อ้าวยาหมดแล้วงั้นเดี๋ยวมาลอง roll กันดีกว่าผมนะว่าจะเป็นยังไง อย่างที่บอกไปผมนะ เราเตรียมเช็คให้พร้อมนะ ตัวละครพร้อม อุปกรณ์พร้อม ยาพร้อม ยายังไม่พร้อมยังขาดยาบอสอยู่ต้องใส่ครบ4ยา เมื่อเราครบเท่านี้แล้วเราค่อยเริ่มเปิดครับผมนะ ผมก็จะมาลองเปิดกันละกันใน Blood Moon ยิ่งผมว่าขาดการ์ด Blood Moon อีก2ใบเนี่ยยังได้ไม่ครบ พวกการ์ดที่ได้จาก Moon นี่คือมันค่อนข้างจะดีกว่าการ์ดธรรมดาอยู่แล้วผมนะจะลองเปิด500 roll สัก5ครั้งปุ๊บ เปิดมาครับผมนะชืบแล้วก็ skip all ไปเลยอู้ผมได้นี่ด้วย10ล้านแล้วก็ได้การ์ดตัวนี้ อย่างเงี้ยผมนะ ถ้าเกิดว่าท่านได้ Eclipse หรือว่า Monarch ท่านแนะนำให้ใช้ให้หมดเท่าที่มีเลยผมนะ มี roll เท่าไหร่จัดให้หมด มันจะมีใช้5ใช้10อะไรอ่ะผมใช้สัก10หนึ่ง1,000 10อันก็เป็นหมื่น roll ได้อะไรจากนี้ โอ้ยไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ อยากได้ตัวที่เอ้าผมจะว่าไปตัวนี้ตัวนี้มันตัว Blood Moon ผมเพิ่งได้ตัวใหม่รอบที่แล้วเอามีคน roll เพิ่มได้ Wolf Moon โอเคครับผมนะ แล้วเมื่อท่าน roll จนการ์ดพวกนี้หมด ก็กลับไปทำในตอนแรกที่ผมบอกครับผมนะ ไปฟาร์มจาก Exploration ไปฟาร์มจาก Infinite Tower ก็ประมาณนั้นนะผมนะ การหาการ์ดหายาก ไป Exploration ไป Infinite เก็บการ์ด roll ไปหาของมาใส่ trait ให้ตัวละคร แล้วก็ไปเข้า Raid Boss เพื่อเก็บ Moon reroll เมื่อทำได้ครบแล้วจัดยาให้หมดเปิดอะไรให้หมดแล้วก็เปิดการ์ดให้หมดตอนที่ได้ Moon ดีๆ แล้วก็ทำซ้ำวนไปแบบนี้เรื่อยๆครับผมนะ นั่นคือวงจรชีวิตของผมนะตอนนี้ ที่ทำให้ผมได้การ์ดแหลมๆนั่นคือเทคนิคการ reroll การ์ดหายากเบื้องต้นของเกมนี้ครับผมนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกที หรืออาจจะทำคลิปอีกทีครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมถึงตอนนี้ครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ไลค์แชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานคือใครอยากดูผลเกมนี้ต่อก็ลืมกดไลค์เยอะๆเลยไปก่อน goodbye หน่อย good night.